เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กไว้
อ๋อ
อันนี้ก็ไอ้ท้าวเวสสุวรรณรุ่นของพ่อพอที่ว่ากำลังดังนะครับ อยู่องค์ละสองร้อยห้าสิบนะฮะจานเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับ อ๋อ
นะครับ นี่เดี๋ยวหยิบให้ดูครับ นี่องค์สองร้อยห้าสิบลุงเอามาสามสิบองค์หมดแล้ว
อืม
อาเชือกสายสิญจน์แจกแจกฟรีมากี่คนสองคนใช่ไหมครับ
สามคน สามคน
อ่านี่แจกหลวงพ่ออวยพรนะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เพื่อนๆที่ติดตามช่องสไตล์คนภูธรนะครับ คลิปนี้นะผมอยู่ที่วัดดอนยายหอมนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับผม วัดดอนยายหอมนี่ก็ทุกท่านก็จะรู้จักกันดีคือมีพระเกจิอาจารย์ที่ท่านมีชื่อเสียงครับ ยุคประมาณ สองพัน อ่า สองพันห้าร้อย นะผมคือหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับผม วันนี้นะครับผมอยู่ตรงหน้าบริเวณตรง ที่เก็บสรีระสังขารของท่านนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเป็นที่เก็บสรีระสังขารของท่านครับผม ถ้าใคร มานะครับก็ มาวัดก็ มากราบสรีระสังขารของหลวงพ่อก่อนนะครับผมแล้วก็ไป เที่ยวชมบริเวณวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อัฐบริขารครับ ที่ของใช้ของหลวงพ่อนะครับผมนี่ก็เป็นรูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายของหลวงพ่อนะครับ ครับ นี่ก็เป็น รูป ของท่านเจ้าวาดดอนยายหอมรูปที่หนึ่งครับ พระประหลัดฮวบนะครับ ธรรมสโลนะครับผม เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงินอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเงิน ก็ นี่เป็นหลวงพ่อแช่มนะครับรูปที่สามนะครับ รูปที่สี่ก็เป็นหลวงพ่อประพันธ์นะครับผม นี่ก็ รูปที่ห้าก็เป็นหลวงพ่ออวยพรนะครับเป็นท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับ นี่ก็เป็น คัมภีร์ธรรมสมัยหลวงพ่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะ บริขารของหลวงพ่อนะครับผมนี่ มีกล้องยากล้องสูบยามีโกนนะครับ นาฬิกามีหูฟังนะครับผมแว่นตานี่ของหลวงพ่อนะครับ ช้อนส้อมมีดปอกผลไม้ครับ สมัยหลวงพ่อครับ นี่ก็เป็นรูปถ่ายของ เอ่อ ในหลวงองค์ องค์ปัจจุบันนะครับผมสมัย อ่า อ่า ที่ท่านดำรงพระยศในสมเด็จพระบรมโอรสา พระบรมโอรสาธิราชนะครับผมนะครับ คือเสด็จ อ่า อ่า มาทรงลำดับกับหลวงพ่อนะครับ วันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับ นะครับ นี่ก็เป็นคุณโยมมันบิดาของหลวงพ่อเงินนะผม ที่มีวัตถุ มงคลของหลวงพ่ออยู่นะครับ จะเป็นวัตถุมงคล รุ่น ที่เป็นของมูลนิธินะครับ เป็นรุ่นย้อนยุคนะครับผม คือผมเคยมาถ่ายทำครั้งหนึ่งครับ นะครับ ก็มีเจ้าสิบทัศ
มารอบนั้นก็มาทำ คลิปอยู่
สถานที่เช่าจำหน่ายวัตถุมงคลก็จะมีสองที่นะครับ
ดูได้เลย
ก็นี่ นี่เป็นของวัตถุมงคลของมูลนิธินะครับ
ว่าไงอาจารย์
ของหลวงพ่อเงินครับ อืมมีสติ๊กเกอร์ติดรถยนต์ เป็นเหรียญส่วนมากเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ
ขึ้นมา มาที่ตอนไหนก็ มาเรื่อยๆ
เหรียญย้อนยุคเหรียญย้อนยุคนี่สร้างปีไหนนะพร้อมๆได้พร้อมกันหมด
ปีมันมีนะมันปีห้าปีห้าหก
ปีห้าหก
แล้วก็ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
แล้วก็เสาห้าปีหกศูนย์
อ๋อตู้นั้นเป็นปีหกศูนย์ครับ
ศูนย์ อันนี้ห้าหก อันนี้ห้าเจ็ด
จะมีจะมีสองส่วนเป็นของวัดนี่เป็นของมูลนิธิใช่ไหมครับ
มูลนิธิก็คือของวัดไงมูลนิธิวัดหรือว่าเงินของวัด
อ๋อแล้วแล้วที่ที่ตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ
ส่วนนั้น
ของ ของพ่ออวยพรนะฮะ
พ่อคอย
อ๋อ
เป็นเจ้าวาดอยู่
ครับผม
ของวัดทั้งหมดทุก
ผมเช่าแล้วนะ
อืม
ทุกบาททุกสตางค์
ใช่แล้วฮะ
เช่าแล้ว
ทำบุญเข้าวัดหมด
อ๋อ
แต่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 ว่าผมผมมีที่โกเล็กอะผมผมไม่แน่ใจเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวจะมาดูอยู่
ที่ส่วนแล้วก็ตัวนี้
ไม่ใช่ตัวองค์องค์กลางองค์กลาง
อันอันกลาง
ก็เลยสงสัยทำไมไม่วางตู้เดียวกันนั่นนะ
ไหน
ของ ที่วัด กับมูลนิธิ วัตถุมงคลนะครับ
อันนู้นเขา พระเขาดูแลอยู่
อ๋อ
อันนี้ให้เขาให้กรรมการพวกที่อะไร พวกอาสา
อ๋ออาสา
เขาเกษียณไปแล้วอ่ะพูดง่าย
ครับครับอืม
อาจารย์พวกคนแก่ เกษียณแล้วทั้งหมดแหละ
<laughs> ครับอ๋อ
มาดูแลอยู่
ครับ ตอนนี้ครับผม มายืนอยู่ที่ นะครับ ตึก กรรมฐานนะของตึกที่เก็บสรีระสังขารของหลวงปู่แช่มนะครับผม แช่มครับ ก็พอดีเจออาจารย์วิทย์มา
สวัสดีครับผม
พอดีครับ มาส่องพระก่อนนะ
ใจร้อนใจร้อน
ใจร้อนใช่ไหมครับ
ใจร้อน
อ่าตัวนั้นก่อนพี่ตัวนั้นก่อนเนี่ยนั่งได้พี่นั่งได้
อ๋อ ครับ
ครับ
ตัวนี้รุ่นสอง
ถึงส่องหลวงพ่อไว้พ่อนะครับ
อ๋อ
ตอนนั้นผมจะปล่อยเฉพาะเรียนรู้เรียน
อืม
หลวงพ่อเงินหลวงพ่อแชมป์ครับ
ตัวตัวนี้มีจานด้วยจานหลัง
ไหน
จาน รุ่นสองแต่ว่ามีจาน
หลวงพ่ออะไรครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อไว้พ่อ
หลวง
อวยพร
รุ่นสอง
พ่ออวยพรรุ่นสอง
เจ้าวาดเจ้าวาดองค์ปัจจุบันเนี่ยครับ
อ๋อ
เจ้าวาดองค์ปัจจุบันนี่รุ่นหนึ่งครับนี่รุ่นหนึ่งของท่านเลย ตอนนั้นผมจะปล่อยเจ้าหลวงพ่อเงินหลวงพ่อแชมป์ครับ
อืม นี่นี่ พระผง
โอ้ยเนี่ยผมไม่การแล้วผมไม่เป็นพี่ผมคนแก่ฟากไว้
อ๋อ
พาผมนี่ผมมาลั่นตีหมดเลยครับ
ท้าวเวสสุวรรณ
โดยมากพระวัดอื่นผมไม่ค่อยได้เล่นหรอก คนแก่มาฟากพระ
อืม
ครับ
ครับ
สวยสวย
สวยครับ
ตามมาผมจะปล่อยหลวงพ่อเงินหลวงพ่อแชมป์
ครับ เดี๋ยวไปดูแผงนี้ครับ มาดูแผง ทีนี้
เอานี้เอาเรื่องเอาใส่สิบพ่ออะ
ปกติ ปกติมีคนเยอะไหมครับ
อะไรครับ
ปกติคนเยอะไหม หรือว่า
ก็เรื่อยๆครับเออเรื่อยๆเรื่อยๆก็ขายได้ปล่อยได้เรื่อยๆเพราะลุงนี่เคยลงไอ้เฟซบุ๊กไอ้เฟซบุ๊กไว้
เรื่อยๆฮะ อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็ไอ้ท้าวเวสสุวรรณรุ่นของพ่อพอที่ว่ากำลังดังนะครับ อยู่องค์ละสองร้อยห้าสิบนะฮะจานเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับ อ๋อ
นะครับ นี่นะหยิบไปดูครับ เนี่ยองค์สองร้อยห้าสิบลงมาสามสิบองค์หมดแล้ว
อืม
อาเชือกสายสิญจน์แจกแจกฟรีมากี่คนสองคนใช่ไหมครับ
สามคนครับ
สามคน
อ่าครับนี่แจกหลวงพ่ออวยพรนะ นี่ครับ
ครับ อ่ะ เก็บไว้ฮะ
เก็บไว้นะว่าพื้นที่แล้วเรื่องขึ้นมาหนึ่งปั๊บ
อ่ะ ไม่ได้เป็นของหลวงพ่ออวยพรนะตะกรุดด้ายแดงตะกรุดเชือกแดง
ไอ้นี่ก็มือของหลวงพ่อแชมป์ครับ
อ๋อ
แชมป์อันนี้ก็รุ่นสร้างโรงพยาบาลหลังคาระเบิดนะครับ อันนี้ก็อยู่ไหนรุ่นสุดท้ายย้อนยุคองค์ละร้อยยี่สิบบาทลงกล่องอะไรยี่สิบบาทครับ
อ๋อ ยันยุคอืม
ย้อนยุคครับ
อันนี้ ที่ว่าหลังคาระเบิดนะที่
อ่าใช่ครับเนื้อเงินหมดแล้วปล่อยไปว่ามาปล่อยไปสององค์ครับ
ออก ที่ออกลง
โรงพยาบาลนครปฐมยี่สิบห้าล้าน
เออโรงพยาบาลใช่ใช่ใช่
นะครับ
อ๋อนี่มีมีกล่องด้วย
อันนี้กองอันนี้กองน้าเสือครับผมเอาใส่เพราะธรรมดากองทองแดงจะไม่มี
อ๋อปกติไม่มีกล่องใช่ไหม อ๋อ
นะครับชุดนี้มันชุดสร้างโรงพยาบาลทั้งหมดครับ สร้างโรงพยาบาลทั้งหมดลูก
อืม
ของพ่อเงินครับเจทำรุ่นใหม่นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เฮงๆรวยๆครับ
อ่าเก็บไว้
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อันนี้เป็น
เป็นของหลวงพ่ออวยพรครับเป็นรุ่นอาเอาชนวนเขาลอยหลวงพ่อเงินมาทำหลอมครับนี่
อ๋อ
เป็นมีหมายเลขมีหมายเลขนะมีหมายเลขที่ว่าปลุกเสกที่ลักษณะศูนย์เด็กเด็กอนุบาลนะครับเดี๋ยวชนวนวิ่งชนเตาไม่ระเบิดครับชนวนสองเตาคู่
อ๋อ อันนี้ของหลวงพ่ออวยพรใช่ไหมวันนี้วันนี้หลวงพ่ออยู่ไหมครับ
ครับ หลวงพ่อไปฉันเพลนั้นจะกลับมาแล้วครับ
อ๋อ เออจะเที่ยงแล้ว
ฉันเพลนั้นจะกลับมาแล้วนะครับ
ปกติหลวงพ่องานมีงานพุทธาภิเษกค่อนข้างเยอะ
ที่วัดไอจูไอไปวัดนู้นอ่ะวัดไอจุฬามณีไปทุกทุกงวดครับเขาเอาของไปปลุกเสกด้วยตอนนี้ก็
อืม ครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่
ไอท้าวเวสสุวรรณกำลังดังอยู่ครับ
ครับ
ของพ่ออวยพรนะ
อ๋อ
ครับ อันนี้ก็เป็นสิบทัศของพ่ออวยพร เอาชนวนดินของพ่อเงินมาทำนะครับ
นี่นะ นี่ก็หลวงพ่อชุดนี้หลวงพ่ออวยพรหมดใช่ไหมครับ
ใช่ทั้งหมดเลยครับเนี่ยทั้งหมดเลยครับเนี่ยอันนี้ทั้งหมดเลยครับอ่า
อืม
อันนี้ก็เป็นของของพ่ออวยพรปลุกเสกเหมือนกันในโบสถ์นะพวกย้อนยุคหลวงพ่อเงินรูปหล่อแล้วก็สิบทัศเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ ใครที่สนใจก็มาตรงนี้
มาตรงนี้แล้วก็
จะวางไว้ตรงนี้ตลอดเลยนะ
ครับครับผมอ่า เช่าไปแจกมั่งแถมมั่งนะครับ
อ๋อ
ไม่เช่าก็ไม่เช่าก็แถมไปพวกสิริมงคลพวกเนี้ย
ครับ
แถมเหรียญเล็กๆพวกนี้นะ
อืม
เพราะลุงอยู่ที่นี่เกิดบันดอนเป็นเคยบีบนวดหลวงพ่อเงินสมัยเด็กๆ
ครับ
เป็นเด็กวัดอยู่
อ๋อ แล้วผมเห็นอะไรนะ
นะฮะ
ผมจะไปไหว้ยายหอมอยู่ด้วย ยายหอมเป็น เป็นอะไรครับ เป็น
เป็นของดั้งเดิมเป็นดั้งเดิมที่ว่าเป็นที่ว่าเป็นดั้งเดิมเลยลูกคือว่าพญากงพญาพานว่าปล่อยในหอมลอยน้ำมาติดโคกยายหอม
ท่าน อ๋อ
แล้วก็เป็นเป็นมิตรพันธ์อยู่ที่โคกวัดดอนยายหอมเนี่ยครับอยู่ทางด้าน
มี มีพิพิธภัณฑ์ด้วยใช่ไหมครับ
มีอยู่พิพิธภัณฑ์ก็คือว่าของหลวงพ่อเงินครับของเก่าอยู่ที่ตึกโสรถหลวงพ่อเงินครับ
ตึก ตึก ตึกมูลนิธิไหม ไม่ใช่ใช่ไหม
นั่นแหละตึกมูลนิธิของโสรถนะครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อ เดี๋ยวจะเข้าไปดู เดี๋ยวไปกราบ
ครับมันมีพิพิธภัณฑ์ไทยรูปได้ที่ว่าไอ้รูปที่ว่ากาน้ำร้อนใหญ่ๆที่ว่าเป็น
ครับ
ติ๊กเก่าๆนะนะนั่นแหละลุงเคยบีบนวดหลวงพ่อเงิน
อ๋อ
พ่อเงินให้เหรียญรุ่นหนึ่งเอ๊ะจะเป็นเหรียญอะไรก็ไม่รู้อ่ะให้ลุงมาองค์หนึ่งลุงก็ปล่อยแค่ไปสิบบาทสมัยเด็กๆนี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวลุงมาเกิดอยู่ที่นี่โตอยู่ที่นี่ครับ
อืม
อันนี้มันเหลือแค่อยู่แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เหลือแค่อ่าแปดองค์มั้งหมดแล้วนะถามเวสสุวรรณนะนะ
เหรียญเท่าไหร่ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
มันก็ ในวัดออกแค่สองร้อยครับแล้วก็ลุงก็ให้
อ๋อ
จานให้เรียบร้อยก็ลุงขอกำไรองค์ละห้าสิบบาทครับ นะครับ
อืม
กี้ก็มีคนมาเช่าต่อจากลุงไปที
ครับ
นะคนทุกเล่นพระนี่ก็เออขอกำไรห้าลุงห้าสิบบาท
อืม
เราไม่ต้องรอหลวงพ่อจานลุงตอนนี้ก็หลวงพ่อจานให้เรียบร้อย
ครับ หลวงพ่อจารย์ให้เรียบร้อย
อ่าครับ
ที่ปลุกเสกวันไหน ปีไหนเนี่ยปีนี้นะ
อ่าปลุกเสกตั้งแต่พศห้าสิบแปดครับ
ห้าแปด
ครับ
อ๋อ
ห้าแปด
โอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นไปกราบ สรีระของหลวงพ่อก่อนครับเราจะไปดูวัตถุมงคลทางวัดเดี๋ยว
สังขารพ่อแชมป์ก็ได้นะครับ อ่าดูได้ทั้งในมีลูกนะ
ครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับผมครับครับครับ
ครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาตรงตึกที่เก็บ สรีระสังขารของหลวงพ่อแช่มนะครับ ครับ เดี๋ยวเขามากราบหลวงพ่อก่อนนะครับผมแล้วก็จะไปดูวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมมายืนอยู่หน้าห้องแผนกวัตถุมงคลของวัดดอนยายหอมนะครับผม คือตรงวัตถุมงคลของวัตถุมงคลของทางวัดนะก็จะมีสองที่ครับก็เป็นของทางมูลนิธิแล้วก็เป็นของทางวัดนะครับผมเดี๋ยวเขาไปดูด้านในนะว่ามันจะมีรุ่นอะไรบ้างนะครับ นี่ก็มาอัปเดตวัตถุมงคลของทางวัดอีกรอบนะครับผมเป็นวัตถุมงคล ที่ มีเป็นสมัยของหลวงพ่อแช่มแล้วก็หลวงพ่ออวยพรนะครับ ก็มีหลายหลายรุ่นนะผม แล้วก็มาดู จาก ตรงนี้ก่อนนะครับ จะมี เหรียญหลวงพ่ออวยพรรุ่นสอง ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็มีมีสิ่งด้วยนะครับผม หนึ่งพัน บาท วันนี้หลวงพ่ออยู่ไหมครับ
ก็ก็มาจากสันเพชรหรือยังนะ
อ๋อ ถ้าสมมติว่าเช่าวัตถุมงคลเนี่ยให้หลวงพ่อท่านเป็นลงให้อีกทีเลยจานลงจานได้ไหมครับได้ไหมครับอ๋อครับ นี่ครับก็ เสาห้าปีสองห้าหกศูนย์นะครับ ตะกรุดนะครับ หนังกอง หนังกองเพลเก่า อายุประมาณห้าสิบปีนะครับ
ในในมีดหมอ
มีเนาะน่าจะไม่ไม่รู้มีไหม มีหมอมีไหมครับ
นี่ตัวเคยสร้างได้หมดแล้วนะ
มีดหมอ หมดแล้ว
หมดแล้ว
นี่ครับที่มีก็จะเป็นตู้ตรงตู้โชว์
อ๋อ
ที่จะมีครบๆนะครับ
นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออวยพรนะผม นี่เป็นตะกรุดเสาห้า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อันนี้เป็นรุ่นหนึ่งของหลวงพ่ออวยพรครับเจ้าวาดองค์ปัจจุบันครับ มีพระสมเด็จสิบเอ็ดจุด เนื้อแดงสร้างสองร้อยเก้าองค์บูชาองค์ละสองร้อย
เรียบร้อย
ทุกอย่างชอบโรงงานอาจารย์
นี่ เหรียญรัชกาลที่ห้านะ หลวงพ่อแช่มเสกนะครับสองร้อยบาท
ถ้าโรงงานเขียนมันหรือว่ามันต้องเป็นตัวกอไปเลย
นี่เหรียญหลวงพ่อแช่มปีสองห้าสามห้านะครับ
เป็นว่าแบบ
สี่ร้อยบาทนะครับ
ดูแค่
พระพรหม หลังสิงห์สามร้อยบาทนะครับ อันนี้เหรียญหลังแอ่งกระทะ ปีสองเก้าอันนี้ห้าร้อยบาท ครับอันนี้อันนี้คือทันหลวงพ่อแช่มนะครับผม
ถ้ามันไม่เป็นอะไร ไอ้เล็กนิดเดียว หรือว่ามันต้องเป็นตัวกอไปเลย
นี่พระหลวงพ่อแช่มนะพระสมเด็จ นะนี่องค์องค์ละพันนะครับผม องค์ละพัน นี่ยังอ๋อยังมีท้าวเวสสุวรรณนี่นะครับองค์ละสองร้อยบาท นี่ก็เป็นเหรียญ พระคันธราช นี่สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองร้อยบาทนะเหรียญ มีตัวอย่าง วัฒนู ไม่ใช่วัฒนูโคสุภราชเออพูดผิด <laughs> โคสุภราช อันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่ออวยพรนะครับผมเป็น แปดสิบปี อันนี้ ครับ ลงยานะครับ แปดสิบ ปี ราคา สองร้อยบาท นี่ก็เป็น กลุ่มของพระเนื้อดินนะ ห้าสิบทัศเล็ก กลางนะครับ พระชินราช สองร้อย วัวเนื้อดินเผา สองร้อยบาทนะครับ นี่พระสมพระศิวลี พระศิวลีมีจาน พระคุณแผนหนึ่งร้อยบาทนะครับ แผนมีทั้งเนื้อดำแล้วก็เนื้อดินเนื้อสีแดงนะครับผม ข้างหลังจานนะนะครับ จานนะ อันนี้เป็นขุนแผนเขาลอยตะกรุดเงิน ปีหกสาม ราคา สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ก็ พระสิบทัศใหญ่นะครับองค์ใหญ่เลย สองร้อยบาท มีพระสมเด็จเนื้อดินเผา นี่ก็ หนึ่งร้อยบาทนะครับ พระสิบทัศหลังแบบ ข้างหลังมีกด เหรียญนะครับกดประทับตาเหรียญนะ สามร้อยบาท อันนี้วัดดอนยายหอม พระ เนื้อผง สองร้อยบาท นี่ก็เก่านะครับ พระ ขุนแผนว่านดอกทองผสมแร่ หลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคล ของวัดทักษิณชนชนทาน นี่คุณแผน ปิดครับ
เรื่องไหนมีดหมอ
เออเนี่ยใช่ นี่ครับ อันนี้นี่ออกจากวัดที่อื่นนะ ครับ นี่ก็ก็เป็นรูปถ่าย ตอนนี้ก็เป็นรูป พระบูชาของหลวงพ่อนะครับมีเจิมแป้งนะครับผม นะครับเห็นมีมีดหมออยู่ นะครับ
ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาไม่ปล่อยเนาะ
พอหรือเปล่า ครับตรงนี้ก็เป็นตู้โชว์วัตถุมงคลของหลวงพ่ออวยพรครับแต่ละรุ่นนะครับผม ก็มีตั้งแต่พระโคสุภราชนะมีหลายรุ่นครับรุ่นหนึ่ง รุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นห้านะครับ มีตะกรุดนะครับผมมีมีดหมอนะครับ มีพระคุณแผนมีล็อกเก็ตนะครับผม มีตะกรุด รูปบ่อเป็นช่อนะครับ มีรูปถ่ายนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อนะครับ
ประชาชนทั่วไป
ครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ